ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์โรคกระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรี โตโยต้าพรีอูส
และคำถามนี้เนี่ยก็มาจากพี่ม้าออนภานะครับ ที่ถามกันเข้ามาว่าทำไมนะครับในวันเกิดญาติผู้ใหญ่ของคนจีนเนี่ยเขาถึงได้เรียกว่าแซยิดโอ้โหถ้าอยากจะรู้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ
คำว่าแซยิดนะครับเป็นคำที่มาจากภาษาจีนแต้จิ๋วนะครับเรียกว่าแซยิกครับซึ่งแปลว่าวันเกิดนั่นเองนะครับแต่ตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับปีพุทธศักราช 2542 เนี่ยหมายถึงนะครับวันที่มีอายุครบ 5 รอบนักกษัตริย์นะครับนั่นก็คือ 60 ปีบริบูรณ์นั่นเองนะครับตามคติของจีนนะครับและเหตุที่จีนเนี่ยเรียกวันอายุครบรอบ 60 ปีบริบูรณ์ว่าแซยิดก็เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยชาวจีนนะครับใช้ปฏิทินโบราณนะครับซึ่งพอครบรอบ 60 ปีเนี่ยก็จะเวียนกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับชาวจีนเนี่ยก็ถือว่า 60 ปีเนี่ยคือ 1 รอบครับผู้ที่เกิดมาแล้วมีอายุยืนยาวถึง 60 ปีเนี่ยก็นับว่ามีบุญมากเลยทีเดียวนะครับน่ายินดีและก็ควรค่าแก่การเฉลิมฉลองเป็นอย่างยิ่งครับเรื่องราวก็เป็นด้วยประการฉะนี้เนี่ยแหละครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
วันนี้ผมขอพาท่านผู้ชมไปถึงบางอ้อกันแบบครบรสเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติแสนอร่อย และราคาเมื่อดูเมนูแล้วก็ต้องร้อง โอ้โห เช่นเดียวกันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้ไปเองต้องส่งคุณโจ๊กเกอร์ ก็เงินหมดตั้งแต่ร้านแรกแล้วว่าสินี่เจ๊ฝ่ายยังติดเขาไว้อยู่เลยนะเนี่ย งั้นเราไป ถึงบางอ้อกันเลยดีกว่าว่าจะอร่อย และราคาจะขั้นเทพขนาดไหน
โอ้โห แม่เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ สงสัยถ้าทางพี่หนุ่มเนี่ยคงจะไปเจอร้านราคาขั้นเทพจริงนะครับถึงขนาดกระเป๋าแฟบเลยเอาเป็นว่าร้านนี้ อินเดียนาโจ๊กขออาสาครับเรียกว่าพกตังมาเพียบเลยนะฮะเห็นขึ้นรถเมล์อย่างนี้ไม่ใช่ผมอยากเปลี่ยนบรรยากาศไม่ใช่ไม่มีตังค์มาเพียบเลย
ร้านสว่างบะหมี่เกี๊ยวก้ามปูหัวลำโพง
นี่ครับ
เปิดมานานกว่า 50 ปีแล้วนะครับ และเป็นหนึ่งในร้านขายบะหมี่ที่มีราคาขั้นเทพ แต่รสชาติดีสุดๆ อยู่แถวแถวสะพานเหลือง หรือหากเป็นคนเก่าคนแก่ ก็จะเรียกว่า ย่านวงเวียนโอเดียนนั่นเองล่ะครับ
ขอแบบพิเศษพิเศษให้แฟนๆบางอ้อหน่อยแล้ววันนี้ผมไม่ได้ธรรมดานะครับไปแข่งฟุตบอลมาชนะอยากฉลองพาน้องชายมาด้วย สวัสดีแฟนพี่หน่อยเจ้าของร้านเดี๋ยวเอาบะหมี่เกี๊ยวใส่ก้ามปูแล้วก็หมูกรอบชามใหญ่ไหมชามใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ค่ะ
ไม่ใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินปั๊บสั่งอีก2 3 4 5จัดเต็ม
โอเคค่ะโอเคค่ะสักครู่ค่ะ
มาเลยนะครับ รอเลยนะครับ หิวมากครับ
ทีเด็ดของความอร่อยร้านนี้ก็คือการคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีอย่างก้ามปูทะเลไซยักษ์ที่รับมาวันต่อวันจากเยาวราชและบะหมี่ไข่ทำเองที่รับรองว่าเส้นเล็กเหนียวนุ่มและหอมเต็มปากเต็มคำและก็ยังมีหมูแดงหมูกรอบให้เลือกอีกมากมายแถมน้ำซุปร้อนๆที่อร่อยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนี่
แล้วค่ะ
โอ้โห นี่ครับโอ้โห น่าทานมากเลยอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาก็คือว่าไม่อยากให้เหมือนกับคนอื่นเขา
ครับ
ค่ะต้องคิดอะไรที่มันแปลกใหม่เขาถึงจะขายได้
นะครับแล้วกี่ปีแล้วครับที่ทำสูตรนี้มา
50 กว่าปีแล้วค่ะ
50 กว่าปี
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สมัยรุ่นป้านี่
ตั้งแต่ไม่ใส่ก้ามปูนี่ชามละ6 สลึงถ้าใส่ก้ามปูก็2
ยังแพง
บาท
2 บาทแล้ววันหนึ่งเนี่ยครับมันใช้ก้ามปูเนี่ยสักประมาณกี่ก้าม
ก็ประมาณ10 กว่ากิโลค่ะ
โอ้โห
ปกติไม่พอขายค่ะ
ไม่พอขาย
ค่ะ
ลูกค้าที่แบบมาทานทีหลังแล้วสมมติว่าก้ามปูหมดแล้วก็ทำยังไงครับ
กลับ
กลับเลย
ค่ะ
หากใครคิดจะมาทานก้ามปูก้ามใหญ่ๆที่ร้านสว่างแห่งนี้ก็ต้องรีบมาตั้งแต่ร้านเปิดนะครับถึงจะรับประกันว่าได้ทานแน่ๆ
หมูกรอบ
โอ้โห อร่อยถึงขั้นจัดไปคนละ3 ชามเลยนะครับท่านผู้ชมแถมยังมีตบท้ายด้วยเกี๊ยวกุ้งร้อนๆให้ล้างคอก่อนจะจ่ายเงินอีกด้วย แม่ น่ารักขนาดนี้ราคาจะขั้นเทพขนาดไหนสงสัยว่าจะติดใจต้องกลับมาอีกครั้งแล้วล่ะครับคุณโจ๊กเกอร์
เป็นยังไงบ้างคะ
คุณฟ้าครับ
อร่อยไหมคะ
โอ้โห อร่อยมากเลยครับ
แล้วเกี๊ยวน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
บะหมี่ เกี๊ยวน้ำก็อร่อยเกี๊ยวกุ้งอร่อยมาก ดังนั้นเดี๋ยว ถึงเวลาสำคัญแล้วคุณฟ้ารบกวนคิดค่าเสียหายนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมบะหมี่ก้ามปู6 ชาม เกี๊ยวน้ำ2 ชามนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมด
5,800ค่ะ ก็คุณโจ๊กบอกให้จัดหนักก็จัดหนักๆอะค่ะ
มันหนักไปปะครับ ไอ้ก้ามปูนี่ก้ามเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ปกติถ้าชามหนึ่งมีก้ามเดียวก็350ค่ะ
เอาของผม3 ก้ามเลย
3 ก้ามนี่ลดให้นะคะ
โอ้โห
ก็คือเหลือ เบ็ดเสร็จแล้ว950ค่ะต่อ1ชามและเกี๊ยวน้ำธรรมดานี่50 บาทค่ะ
ผมช่วยเอากันเดี๋ยวไปเตะบอลเพื่อนเพื่อนโทรตาม
อะไรนะ
เออเลย
เดี๋ยวช่วย
ช่วยไม่เป็นไร
ฮัลโหล
พี่น้องกันพี่น้องกันพี่
เอาแล้ว ราคาขั้นเทพจริงๆ พี่หนุ่มช่วยผมด้วยครับ เอาเป็นว่า ถึงบางอ้อแล้วใช่ไหมครับกับร้านราคาขั้นเทพร้านนี้
ท่านผู้ชมครับอร่อยไม่ธรรมดาราคาขั้นเทพที่เรานำเสนอในวันนี้ท่านผู้ชมคงถึงบางอ้อนะครับว่าทำไมราคาเขาถึงได้ขั้นเทพขนาดนี้ก็เพราะว่าคุณภาพของวัตถุดิบรสชาติการตกแต่งและการบริการนั้นแม่คุณภาพสมราคาจริงๆนะครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้ตัดสินใจนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการรับประทานอาหารนั้นผมคิดว่าคุณค่าที่อยู่ในอาหารต้องครบทั้ง 5 หมู่นะครับแล้วก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมจะได้มีสุขภาพที่ดีเพราะมีคำกล่าวไว้ว่าสุขภาพดีก็เหมือน ถูกรางวัลที่ 1 แล้วล่ะครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยกำกับดูแลการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์หรือพลังงานอะตอมเรามาทำความรู้จักกับอะตอมและสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกันดีกว่าครับ
มนุษย์สามารถรับรังสีได้ในระดับหนึ่ง โดยไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และไม่ทำให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกาย หน่วยที่เราใช้วัดปริมาณการได้รับรังสีเรียกว่าซีเวิร์ต ตามกฎหมายแล้วปริมาณรังสีที่ประชาชนทั่วไปได้รับนอกเหนือจากธรรมชาติ ต้องไม่เกิน 1 มิลลิซีเวิร์ตต่อปี ท่านทราบหรือไม่ว่าหากต้องเอ็กซเรย์ปอด1ครั้ง ท่านจะได้รับปริมาณรังสีถึง 0.05 มิลลิซีเวิร์ต แต่ท่านจะรู้ไหมว่าถ้าท่านสูบบุหรี่วันละ 1.5 ซองนาน 1 ปี ท่านจะได้รับปริมาณรังสีถึง 36 มิลลิซีเวิร์ต โดยการใช้ประโยชน์จากรังสีจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลความปลอดภัย โดยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานและประชาชนทั่วไป
สำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อสวัสดีครับ บางอ้อเสาร์หน้าพบกับคนแปลกที่มีความสามารถไม่ธรรมดาแบบนี้พวกเขาเป็นใครทำได้อย่างไรถึงบางอ้อเสาร์หน้า
ตาเลยครับ
เดี๋ยวเจอน้ำแร่จากจังหวัดระนองของผมแล้วจะนำมาขายที่ร้าน Water Library ด้วยนะฮะ ได้ครับ เห็นบอกว่าดีมาก ลิตรละ5 บาทไม่รู้เขาซื้อ
เดี๋ยวผมจะโชว์กล้ามนะครับ <laughs> ไม่ใช่กล้ามปูโอ้โหนี่ไง สุดยอดนะคาโร่นะ
ตะกร้าพี่
นี่ไม่ได้ตะกะใช่ไหม อ๋อหิวยัด
<laughs>
วันที่เธอเสียใจ วันที่ดอกไม้ได้เป็นรอย ให้เธอพลอยต้องร้องไห้ คนหนึ่งซึ่งรักเธอ มองว่ารอยช้ำบนดอกไม้ มันไม่สำคัญ อาจจะมีใครๆแต่ทิ้งเอาไว้ รู้ไหมดอกไม้ก็ยังงดงาม เพราะรักสำหรับฉันคือความเข้าใจ อย่างไรก็รักเธอ ฉันรออยู่ ฉันรออยู่เรื่องราวผ่านมาได้ทั้งนั้น รักเธอต่างหากที่สำคัญและฉัน จะรักเธอด้วยชีวิต วันที่ดอกไม้บาน วันที่ความฝันกลายเป็นจริง เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ คนหนึ่งซึ่งรักเธอ จะฝากชีวิตอันสดใส ไปให้เธอ อาจจะมีใครๆแต่ทิ้งเอาไว้ รู้ไหมดอกไม้ก็ยังงดงาม เพราะรักสำหรับฉันคือความเข้าใจ อย่างไรก็รักเธอ ฉันรออยู่ ฉันรออยู่